สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Divine Soul Magic Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับเพื่อนๆเองอาจจะงง อุ๊ย ชื่อเปลี่ยนไปอะไรเนี่ยทำไมไม่ใช่ Divine Soul เก้าเก้า นะ อ่ะ เปลี่ยนชื่อนะคะ แจ้งเปลี่ยนชื่อแล้วก็คลิปนี้นะคะ คลิปความรักธาตุไฟเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินที่น่าจะปักไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะโอ้ซึ่งจริงๆเราก็ไม่แนะนำอยากให้ฟังยาวๆนะ แต่ถ้าฟังได้ก็ดีนะคะ แต่ถ้าฟังไม่ได้อยากให้ฟังในเฉพาะช็อตของตัวเองไปนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะ จะได้มีเวลาไปดูคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ อ่ะ แล้วก็การดูดวงวันนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบวงกว้าง ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้น เรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับพวกเราทั้งหมด อยากให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ เริ่มต้นเรามาดูที่ธาตุไฟคนมีแฟน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร เรามาดูกันค่ะ คนมีแฟนนะคะ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไร เจ็บปวดรวดร้าว บางคนเพิ่งอกหักมาเลยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่อกหักสิ นี่เป็นคลิปของคนมีแฟนใช่ไหม ทะเลาะกันหนัก นะคะ ที่ผ่านมาทะเลาะกันหนักหน่วงพอสมควรนะคะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของความรักเอง ยังร้องขอความเห็นใจ อยากให้เขาสนใจ บางคนมีประเด็นในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน บาดแผลต่างๆนานามันยังไม่หายนะคะ ทะเลาะกันหนักมากเลยเนาะ อ่า ตรงนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าครึ่งหลังสิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ หนึ่งเหรียญ แล้วก็เพจช็อปคัพ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน หรือเขาอาจจะมีอายุที่น้อยกว่าได้ด้วยนะคะ ความรักในช่วงนี้หนักหน่วงพอสมควร หัวใจเราก็ยังปล่อยเขาไปไม่ได้นะคะ แล้วมันก็เป็นเหมือนช่วงความรักที่ยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่างานก็เยอะด้วย เราอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นด้วยนะคะ ในความรัก ก็เหมือน อยากจะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใครบางคนที่เราทะเลาะกันหนักๆเขาก็ขาดเราไม่ได้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ความรักก็ยังไปต่อได้ แต่มันก็จะรู้สึกเหนื่อยสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่งานก็ยุ่ง เรียนก็ยุ่งนะคะ แถมในเรื่องของความรักก็เหมือนมีปัญหา แต่เขาก็กลับมาขอคืนดีนะ เออ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกกับชาวธาตุไฟยังไง บางคนเกี่ยวข้องกับราศีตุลลัคนาตุลได้ด้วยนะคะ สองดาบ สิบถ้วย แล้วก็ควีนเหรียญ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ กับชาวธาตุไฟเอง เขาก็อยากจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย บางทีเขาก็อยากจะใจเย็นเกี่ยวกับความรักเหมือนกัน เขาพยายามที่จะมองด้วยเหตุด้วยผลเหมือนอย่างที่ธาตุไฟชอบนะคะ ธาตุไฟเป็นคนที่ชอบอะไรที่ชัดเจน แล้วก็มองตามเหตุตามผล คุณไม่ชอบอะไรที่มาทำตัวหล่อแหละนะ แบบนั้นไม่ชอบนะ คุณอาจจะเป็นคนที่เป๊ะนะ อยู่ในกฎในระเบียบที่ชัดเจนนะ คุณอาจจะเป็นสายโซเชียล ชอบติดต่อสื่อสาร แต่บางเรื่องคุณก็ไม่พูดทั้งหมด คุณเก็บอะไรไว้ในใจอยู่นะคะ ตัวคุณเองอะที่เขารู้สึก ที่เขาสัมผัส ที่เขารู้สึกกับคุณ คุณเป็นคนในครอบครัวของเขา คุณเป็นแฟนเขา คุณเป็นคนรักที่ดี คุณคอยดูแลเอาใจใส่ผู้คนรอบข้างทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะตัวเขานะ แล้วคุณเองเป็นคนที่ให้ค่ากับตัวเอง เป็นคนขยัน เป็นคนมอง อ่า เป็นคนขยัน เป็นคนที่ให้คุณค่ากับตัวเองอ่ะ เติมคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยมีธุรกิจที่จะต้องทำ หาเงินหาทองเก่งนะคะ เป็นคนที่ใจนิ่ง ใจใหญ่ มีภาวะของความเป็นผู้นำอ่ะ ที่ดูแลนะคะ ดูแลผู้คนรอบข้าง โดยเฉพาะตัวเขาเองนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟ Hanged Man นะคะ มันอาจจะยังมีปัญหาที่ยังคาราคาซังกันอยู่ ที่ธาตุไฟอาจจะรู้สึกเจ็บปวดอยู่ เขาอาจจะยังไม่ได้ที่จะแก้ไขอะไรใดๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะยังนิ่งอยู่นะคะ อุปสรรคบางอย่างมันก็ยังคงเป็นอุปสรรคที่ยังรู้สึกว่าขวางกั้นนะคะ อ่า แล้วก็มี The Lover เข้ามานะคะ สิ่งที่เขาจะ action ก็คือความรักบางอย่างที่ให้กับเรานะ แล้วสี่ถ้วยที่เกิดขึ้นเรื่องบางอย่างก็ยังอาจจะยังคืออาจจะมาง้อธาตุไฟนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ได้จะทำให้ธาตุไฟรู้สึกพึงพอใจนะคะ เรื่องบางเรื่องคือเขายังไม่ได้แก้ไขนะ ถ้าที่ผ่านมามีปัญหาอะไรบางเรื่องมันก็ยังคงเป็นเหมือนสภาวะเดิมๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้ถูกแก้ไขอะไร อ่ะ ต่อมา มาดูว่าถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร เรากำลังเผชิญกับปัญหารอบด้านและไม่มีอารมณ์ที่จะโฟกัสเรื่องความรัก เราไม่ชอบการที่ต้องคอยส่งข้อความหากันตลอดห่างกันบ้างก็ได้นะ เธอทำเรารู้สึกเหมือนตัวเราต้อยต่ำกว่าคนอื่นๆรอบตัวเธอสำหรับธาตุไฟบางคนอาจจะมีฐานะที่ดีกว่าเขานะคะ อืม เป็นไปได้ อ่ะ ต่อมาในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ Abundance Positive Mindset นะคะ มองโลกในแง่บวกเข้าไว้ ทุกอย่างมันยังสมบูรณ์ ทุกอย่างมันยัง perfect นะคะ คุณไม่ได้ขาดแคลนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อ่ะ ทีนี้ยังไง Cupid Arrow กรรมเทพได้แผงสอนคุณแล้ว ช่วงจังหวะที่มันเหมือนแบบดึงดูดในเรื่องของความรักกลับเข้ามาเห็นไหม เขาจะกลับเข้ามางอนะทุกคน มาทำดีกับเรานะคะ อ่า เหมือนมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ แล้วก็ passion มันมีความหลงไหลกันอยู่เนี่ย ไฟเสน่หามันถูกจุดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขากลับเข้ามาง้อ เขากลับเข้ามาทำดี เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเรา แต่แค่สภาวะปัญหาในช่วงนี้ถ้าเราไปโฟกัสว่าเฮ้ยเธอแก้หรือยังอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเขาก็ยังไม่แก้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ทำอะไรยังไงได้ ถ้าเกิดเรายังรักเขาคนนี้นะคะ ขอให้มองข้ามในสิ่งเหล่านั้นไปก่อนนะคะ คิดว่าเดี๋ยวมันจะดีเองนะคะ positive mindset ของเราเนี่ยให้ดีนะคะอ่ะต่อมาไพ่นางฟ้าจะบอกว่ายังไง ความรักธาตุไฟ คนมีแฟนนะคะ จะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้ True Love รักแท้ นี่นะ มีสภาวะของความเป็นรักแท้ระหว่างคุณกับเขานะคะ แค่มันมีปัญหาบางอย่างที่ติดขัดอยู่นะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงานการเงินของฝั่งเขาก็ได้นะคะ ทำให้หลายๆอย่างมันอาจจะดูแปรปรวนแบบนี้ ก็ขอให้ชาวธาตุไฟคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ธาตุไฟความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ มาดูว่าที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เก้าเหรียญ Queen of Cups บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน หรืออาจจะเป็นชาวราศีมังกร ลัคนามังกรได้ด้วย คนเกิดวันพฤหัสได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่า ยังไงนะคะ ที่ผ่านมามันมีแรงดึงดูดระหว่างกันและกัน รักและหลงมากๆเลยนะคะ คอยให้คำปรึกษากันตลอดเวลา อ่าแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้แอบคุยแอบคบกันนะคะอ่ารู้สึกว่าแค่นี้ก็ฟินแล้วนะสำหรับธาตุไฟบางคนนะ แล้วก็อาจจะมีช่วงจังหวะที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือสำหรับบางคนเนี่ย มีการพัดพรากกันได้ไหมอ่ะได้ด้วยเช่นกันนะคะ Wheel of Fortune บางทีโชคชะตากำลังเล่นตลกอะไรกับพวกคุณอยู่ก็เป็นไปได้ ต่อมานะคะเรามาดูว่าครึ่งหลังนี้ ความรักความสัมพันธ์ธาตุไฟ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี่จะเป็นเช่นไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมราศีกันลัคนากันได้ด้วยกลุ่มชาวธาตุน้ำมาอีกแล้วกรกฎพิจิกมีนนะคะทุกคนคนเกิดวันพุธได้ด้วยเช่นกัน The Magician นะคะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าจะมีการติดต่อกลับเข้ามานะคะ ซึ่งเหมือนมีการพูดคุยกันอยู่นะคะอาจจะผ่านช่องทางโซเชียลอะไรใดๆก็ได้ มีการเหมือนมาจีบมาคุยนั่นแหละนะระหว่างเรากับเขายังหยอดกันอยู่แต่แต่ทีนี้ที่สังเกตได้ก็คือฝั่งนู้นนะคะอาจจะดูเงียบนิ่งกว่าที่เป็นนะคะถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นก่อนช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะดูเงียบๆนิ่งๆนะคะเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะหรือระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันมีบทเรียนอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะช่วงจังหวะนี้เหมือนเขาจะเงียบเขาจะนิ่งนะ อ่ะต่อมานะคะเขารู้สึกกับชาวธาตุไฟยังไงบ้าง เนี่ยธาตุไฟบางคนอาจจะเคยคบหาดูใจกับเขามาก่อนหรือเปล่าอาจจะเป็นคือเคยเป็นแฟนกันมาก่อนเราก็เลิกลากันไปนะคะอ่าเป็นไปได้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วย หรือบางทีกับเราเนี่ยมันเหมือนแบบจะคบกันเป็นแฟนแล้วเชียนะคะก็มีการเลิกกันถอยอะไรกันออกมาก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้มันเหมือน มีความเป็นความรักเก่าเนี่ยนะที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณอาจจะดู เครียดหรือจริงจังมากจนเกินไป ค่อนข้าง น่ากลัว <laughs> สำหรับเขานะดูคือไม่ค่อยสื่อสารนะ อ่าเป็นเหมือนแบบนั้นนะคะหรือบางทีเรากับเขาอาจจะขาดการติดต่อสื่อสารหรือเป็นอะไรเก่าๆกันไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณ เครียดจนเกินไปเหมือนจริงจังเกินไปอ่ะในเรื่องของความรักนะคะเขารู้สึกว่าธาตุไฟคืออาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงเขาก็ได้นะแล้วคุณเป็นอยู่ในโหมดของความจริงจังอ่ะในช่วงจังหวะนี้นะคะยิ้มอาจจะยากนะช่วงจังหวะนี้อาจจะชอบแต่งตัวใส่เสื้อผ้าสีดำดูยิ้มยากดูเครียดดูตึงเกินไปหรือเปล่านะอันนี้คือความรู้สึกที่เขารู้สึกณช่วงนี้นะคะ ต่อมามาดูว่าเขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Sun อ่ะลืมบอกราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใช่ไหมแล้วก็กลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะทุกคน The Sun คนวันอาทิตย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะหกเหรียญสองไม้แล้วก็เจ็ดไม้ช่วงจังหวะนี้ เขาจะพยายามที่จะทักทายมาหาเรา เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างแหละนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเขาจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานนิดนึงนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้มันเหมือนแบบ อืม ได้เท่านี้ก็คือพยายามเต็มที่แล้วนะอ๋อ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยหรืออาจจะเข้ามาส่องในโซเชียลของพวกคุณนะคะ มีการติดต่อกลับเข้ามาแล้วก็หกเหรียญหมายถึงการยังช่วยเหลือสนับสนุนกันและกันอยู่ นะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำอ่ะต่อมา ข้อความนะคะ ถ้าเกิดเขาคนนั้น มีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร อุ้ย ที่เราเงียบไปเพราะเราต้องโฟกัสที่ตัวเอง เราอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้นะคะ อ่ะต่อมานะคะ เราอยากเจอเธออยากอยู่ใกล้ๆเธอทุกวันต่อมา บางครั้งที่เราหายไปเพราะเราอยากรู้ว่าเธอจะแคร์เราไหมอืม <laughs> นะ The Hermit นะ ทุกคนจะดูเงียบๆ นิ่งๆ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ คนที่เดินเกมจะเป็นเรามากกว่าไง เขาก็เหมือนแบบ คือจะเบาลงอ่ะ เออ เพราะเขาอาจจะอยาก อยากพิสูจน์ว่าตกลงคุณรู้สึกอะไรกับเขายังไงนะ แคร์ไหม ถ้าเขาหายไป นี่ <laughs> อ่ะ ต่อมาในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ครึ่งหลังนี้นะคะ มีการยั่วยวนดึงดูดกันและกันนะคะ เสน่ห์ต่างๆนานาระหว่างเรากับเขายังดึงดูดกันอยู่ abundance ความสมบูรณ์นะคะ ความ perfect หรือในเรื่องของความรักอ่ะ มันยังเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความรัก และการที่คือเหมือนมีอะไรที่เหลือล้นน่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของเงินทองด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ mindset ของเรานะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่หวัง ถ้วยกาแฟ เป็นช่วงจังหวะที่จะได้พบเจอกันพูดคุยกัน อยู่ในช่วงที่เหมือนจิบกาแฟอุ่นๆ ละมุนนะ มีฟองละมุน <laughs> ที่เปี่ยมเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ โอ้ ช่วงจังหวะที่ มันรู้สึกดีกระชับความสัมพันธ์กันและกัน โอ้ถ้าอย่างนั้นก็คือมีโอกาสที่จะได้พบเจอกันและกัน เพราะว่าพวกคุณต่างดึงดูดกันและกันนะคะ แล้วก็เหมือนหลายๆอย่างมันค่อนข้างเป็นใจในเรื่องของความรักนะ อ่ะ ต่อมาการนางฟ้านะคะ ความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ Release your ex กำจัดหรือเคลียร์พลังงานเก่าๆนะคะ ที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วนะคะ อะไรที่มันตกค้างหมายถึงในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ อาจจะเป็นประสบการณ์จากความรักครั้งเก่าๆก็เป็นไปได้นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกเครียดหรือจริงจังหรือรู้สึกระแวงเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้มากจนเกินไป หรือบางทีถ้าคนนี้เป็นคนรักเก่าของเรา มันหมายถึงว่าให้เคลียร์พลังงาน ความผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตนะ ที่เขาอาจจะเคยทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือฝังใจอะไรอยู่นะคะ ขอให้กำจัดพลังงานที่เป็นลบเหล่านั้นทิ้งไปนะคะ เพราะในเรื่องของ abundance เนี่ยบอกว่า positive mindset นะคะ ก็คือคิดบวกเนาะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ มัน คือคิดเพื่อที่จะดึงดูดให้มันเป็นนะคะ แต่ถ้าเราเหมือนไปคิดลบกลัวกังวลมากจนเกินไปเนี่ยนะ กลัวหรือกังวลมากจนเกินไป เครียดจนเกินไปเนี่ย สิ่งเหล่านั้นจากที่มันยังไม่เกิดมันก็จะเกิดอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้นะคะ ขอให้ธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสด ความรัก สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ความรักจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ เราพาร์ทความรัก <laughs> ยาวมากเลยทุกคนต้องขอโทษนะคะ อ่ะ บางอย่างมันก็ควบคุมไม่ค่อยได้นะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าธาตุไฟคนโสดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้น บางคนอาจจะมีอิทธิพลความรักเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ อ่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบ เราหวั่นไหวกับเขา บางคนอาจจะเป็นอิทธิพลของคนวันศุกร์ก็เป็นไปได้ หรือชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วย คนที่ห่างไกลกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ห่างไกลกันซึ่งพื้นที่เรามีแนวโน้มว่าคนโสดธาตุไฟอาจจะได้พบเจอความรักแล้ว อืม เรามาดูกันนะว่าครึ่งหลังนี้สิงหาคมจะมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ครึ่งหลังสิงหาคมนี้นะคะ ความรัก บางคนอาจจะมีอิทธิพลของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือใครบางคนที่เรากำลังศึกษาดูใจอยู่ เพื่อนใหม่ๆก็ได้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องในตัวธุรกิจหรือการเรียนก็ได้ บางคนอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วย คนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูง หรือว่าอายุมากกว่าได้ไหมได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีห้าถ้วยด้วยอะทุกคน อ่าแล้วก็สีไม้นะคะ มีโอกาสที่ชาวธาตุไฟจะได้เจอคนที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือเรื่องของการเรียนได้ด้วยนะคะ รู้สึกว่ามันเข้าขาถูกใจกัน แล้วก็เขาอาจจะมีภาวะของ ความมั่นใจ ความฉลาด ความเป็นผู้นำ การรู้จักที่จะเจรจาพูดคุย เสน่ห์บางอย่างของเขาแบบทรงพลังมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะได้ อยู่อยู่ในชีวิตร่วมกันในช่วงจังหวะนี้นะ เราอาจจะได้พบเจอคนเก่งๆนะคะ อ่ะแล้วยังไงนะคะ มันมีแนวโน้มที่ เรากับเขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากันได้ แต่ในตัวของห้าถ้วยบางคนยังยืนอยู่ในจุดที่เป็นระหว่างอดีตกับปัจจุบันอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักเราอาจจะยังติดค้างเกี่ยวกับความรักในครั้งเก่าอยู่นะคะ ซึ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องที่คาใจเราอยู่ อาจจะยังยากในการตัดสินใจ หรือบางทีในบางเรื่องอาจจะเป็นคนคนนั้นก็เป็นไปได้ที่อาจจะยืนอยู่ในกึ่งกลางนะคะ ของการที่จะต้อง move on ต่อไปนะ แต่ว่าพลังงานของสี่ไม้อะมันมีความที่ใกล้ชิดเข้าขากันคุยกันรู้เรื่อง รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่อะ รู้สึกว่ามันมีไฟต่อกันที่ มีเหมือนกันที่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้อะ อ่ะต่อมานะคะ มีอะไรเกิดขึ้นอีก ขอไพ่สถานการณ์ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกัน ก็ยังอยู่ในโหมดของเกมเดาใจกันอยู่เนาะ อ่ะช่วงจังหวะนี้ งานก็อาจจะเยอะหรือเรียนอาจจะเยอะก็เป็นไปได้นะคะ มันยังมีอุปสรรคที่ติดค้างกันอยู่ แต่มันมีหกถ้วยที่เกิดขึ้น ยังไงก็คุยรู้เรื่องนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะยังมีพลังงานของคนเก่าๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการที่จะตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีกับความรักในครั้งนี้นะ มีพลังงานคนเก่าๆด้วยอะที่เข้ามาอ่ะต่อมา เรามาดูนะคะว่าความรักคนโสดธาตุไฟจะเป็นเช่นไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครึ่งหลังนี้นะคะ จะมีการนัดเดทกันออกเดทกันนะ คุณจะได้ออกเดทกับใครนะคะ หรือจังหวะที่เราพูดคุยกันแล้วมันรู้สึกแบบตกอยู่ในพลังงานของความรัก รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่ จริงๆแล้วอาจจะไปเป็นหมู่คณะ แต่รู้สึกว่าได้ออกเดทกันสองคนเลยเนี่ย มีโอกาสเหล่านั้นนะทุกคน Ascending ช่วงจังหวะของการเปิดใจนะคะ เรียนรู้กันและกันนะคะ เปิดกว้าง เปิดอิสระให้กับตัวเองนะคะ chapter ใหม่ๆเนี่ย เรื่องราวใหม่ๆ มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะ ขอให้ให้โอกาสตัวเองเนาะ มองโลกในแง่แง่กว้างเข้าไว้ เปิดตัวเองเข้าสู่โลกกว้างเข้าไว้นะคะ เดทนะคะ ช่วงจังหวะของ การที่จะได้ตัดจบอะไรนะคะ หรือบางทีคนเก่าๆเข้ามาไหมนะคะอ่าเป็นไปได้เข้ามานะคะ แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะต้องตัดจบได้แล้วนะคะ มันอาจจะหมายถึง ปัญหาเก่าระหว่างเรานะ ถ้าเกิดเราจะไปเริ่มต้นกับคนเก่าใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันหมายความว่าคุณต้องละทิ้งในประเด็นเรื่องราวดราม่าที่ผ่านมาให้ได้นะ โอเค อ่ะ ทีนี้ในนางฟ้าว่ายังไงนะคะ นางฟ้าความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะ ครึ่งหลังนี้ Past Life Relationship มีแนวโน้มว่าคนเก่าๆจะเข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวข้องในช่วงจังหวะนี้นะคะ หรือบางทีมันหมายถึงว่าการที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องราวในอดีตของคนใหม่ที่ก้าวเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะ บางทีอาจจะมีใครที่ยืนอยู่ในเส้นกลางเหล่านี้อยู่ก็ได้นะคะ หมายถึงอดีตกับปัจจุบัน เขาอาจจะยังละล้าละลังคิดถึงคนในอดีตอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ กำลังตัดสินใจหรือบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ อ่ะ อย่างที่บอกตามนี้เลย ขอให้ธาตุไฟคนโสดมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ move on มาที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ เรามาดูกันนะคะว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ที่ผ่านมา ธาตุไฟบางคนอาจจะ ตัดจบตัดเลิกจากความสัมพันธ์จากใครก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ คนที่เราแอบชอบอาจจะเป็นคนเก่าที่เราเคยคบ หรือบางทีเราอาจจะรักๆเลิกๆกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยคนที่อายุมากกว่าเยอะๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน คุณอาจจะพบเจอเขาจากงานหรือการเรียนก็ได้การติดต่อสื่อสารนะคะ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ใช้ความพยายามหนักพอสมควร แล้วก็บางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการแยกย้าย ยกย้ายกันออกไป มีหน้าที่มีงาน อะไรที่จะต้องไปทำ แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะมีความสนใจต่อกันเยอะๆนะคะ แล้วเหมือนช่วงจังหวะนี้ความสนใจมันเริ่มเบี่ยงเบี่ยงเบน โดยเฉพาะชาวธาตุไฟเองอาจจะเริ่มไปเบนเข็มที่จะมองคนอื่นหรือโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่า ต่อมา มาดูนะคะว่าครึ่งหลังสิงหาคมนี้ความรักจะเป็นเช่นไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคนโสดธาตุไฟ ที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ ความรักที่ลายล้อม มี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะเข้ามานะคะ มีข้อความใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามา มีการเริ่มต้น แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในโหมดของการที่หวังผลได้ อาจจะเป็น friend zone กันก็เป็นไปได้นะ ช่วงจังหวะนี้มี มีเสน่ห์ มี เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามา แต่เหมือนแบบธาตุไฟก็ยังไม่อยากที่จะรีบร้อน ยังอยากจะดูไปก่อนนะคะ มีคน inbox เข้ามาด้วย <laughs> แมสเซจที่ส่งเข้ามาอยากจีบชาวธาตุไฟนู่นนี่นั่นนี่นะคะแต่ธาตุไฟก็บอกว่าอืมค่อยๆ ใจเย็นๆหรือบางทีตัวเราอาจจะบอกตัวเราเองก็ได้ว่า ช้าๆดีกว่าเนี่ยเป็นไปได้กับคนที่เราแอบชอบทีนี้ กับคนที่เราแอบชอบยังไงนะคะคนที่เราแอบชอบก็ไม่นิ่งดูดายนะคะรีบส่งข้อความเข้ามาหาด้วยเช่นกันนะคะ อ่ามีการทักทายเข้ามาส่งข้อความเข้ามาอยากพูดคุยความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโตเหมือนกัน นะอันนี้ประมาณนี้อ่ะต่อมานะคะมาดูว่าตอนนี้เขารู้สึกกับชาวธาตุไฟยังไงเขาหลงรักชาวธาตุไฟหนักมากเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่คุณเป็นคนที่โดนสำหรับเขาเขาอยากเริ่มต้น นะที่จะศึกษาดูใจติดต่อสื่อสารอ่าแล้วก็ เวลาที่นึกถึงชาวธาตุไฟทีไรนะคะมันน่ารักนะ มีความรักที่ผุดขึ้นมาคุณน่ารักสำหรับเขาคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้หรือว่าคุณอาจจะหน้าเด็กก็ได้หรือว่า คุณมีพลังของความสดใสน่ารักความแบ๊วเนี่ยนะสิ่งที่เขาสัมผัสได้คุณเป็นคนที่โรแมนติกอ่อนโยนอ่อนนุ่มน่าหลงไหลคือมีเสน่ห์นะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้ต้องบอกว่าธาตุไฟคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจช่วงจังหวะนี้คือมีเสน่ห์นะคะคนที่เราแอบชอบเขาก็มาสนใจเราแล้วก็ยังมีคนอื่นอีกที่มาสนใจชาวธาตุไฟคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเนี่ยทีนี้เรามาดูว่าเขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟนะคะ Hanged Man อาจจะยังทำอะไรได้ไม่มากนะคะช่วงจังหวะนี้แต่เขาจะ ติดต่อสื่อสารเข้ามาจะเข้ามาหาเขาจะรุกคุณหนักมากเลยนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆมาพูดคุยนะ มา ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบมาเป็นห่วงเป็นใยชาวธาตุไฟนะคะ แล้วความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆพัฒนาเพิ่มขึ้นอาจจะทำอะไรเหมือนเดิมคล้ายเดิมนะคะซ้ำๆเดิม แต่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะนะคะอ่ะต่อมาถ้าเกิดเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร ที่เราเงียบไปเพราะเราต้องโฟกัสที่ตัวเองเราอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ต่อมานะคะ คนเก่าๆของเรายังคงวนเวียนในชีวิตเราและยังตัดกันไม่ขาดต่อมาค่ะ บางครั้ง เธอเองก็เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปจนทำให้เราท้อ ต่อมานะคะความรักธาตุไฟคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไร มีสถานการณ์ที่ช็อกช็อกเข้ามานะคะเรื่องราวบางอย่างเปลี่ยนแปลงกระทันหันหรือว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้ หรือมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจได้ด้วยเช่นกันนะคะ Blowing kiss ช่วงจังหวะที่ giving and receive เนี่ยช่วงจังหวะที่มีการให้แล้วก็รับในเรื่องของความสัมพันธ์อื ความสัมความรักที่ได้รับการตอบกลับเข้ามา <laughs> ดีนะทุกคนอ่ะต่อมา Poker Face นะคะ ความรักช่วงจังหวะนี้นะคะอย่าเพิ่งแสดงออก อย่าเพิ่งแสดงออกให้เขารู้อย่าแบไตทั้งหมดนะคะต้องมีการกุมไว้นิดนึง ไม่ว่าเราจะดีใจหรืออะไรยังไงนะเก็บไว้นิดนึงนะคะอย่ากระตกกระตากเกินเกินไปนะเปิดมาเจอเอ็ดโพแดงใช่ไหม ความรักเจอความรักนะทุกคนอืมนะแล้วก็ความรักใน ทุกความรักแหละทุก ทุกความรักมันก็มันเหมือนเราก็ต้องยอมรับในความเสี่ยงนั้นได้นะคะแต่มันก็เป็นออปชันนะมันก็เป็นเหมือนทางเลือกที่มีเข้ามานะคะดังนั้น อย่ากังวลอย่ากลัว มากจนเกินไปนะมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนอ่ะต่อมา นางฟ้าจะว่ายังไงนะคะความรักธาตุไฟคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจจะเป็นเช่นไร ว้าว wedding นี่ มีช่วงจังหวะที่ อยู่ใกล้ชิดกันนะคะประหนึ่งว่าเป็นคู่รักความรักที่ส่งออกไปให้เขาก็ได้รับการ return กลับเข้ามา นี่นะคะสำหรับบางคนความรักในช่วงจังหวะนี้อาจจะตกลงเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือว่าเข้าใกล้สู่การเป็นแฟนกันมากๆนะคะแล้วก็หวังผลการที่จะไปสู่ประตูวิวาห์กันได้ด้วยนะเนี่ยขอให้ธาตุไฟมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ